ฮัลโหลฮัลโหล นะครับ สวัสดีนะครับ หมอท็อปนะครับ แพทย์อเมริกันบอร์ด ด้านศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับ ไลฟ์นี้เป็นอาทิตย์ที่ผมมี interesting case อีกหนึ่งเคสนะครับ ทำไมถึงเลือกเคสนี้ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับ ด้วยท่อนที่สำคัญว่า หลายท่านเข้ามาปรึกษาเราแล้วผมบางบริเวณกลางศีรษะเนี่ย แล้วต้องการปลูกผม ควรจะปลูกผมเลยหรือไม่ หรือใช้วิธีไหนดี เดี๋ยวตามมามีคลิปนี้มีตัวอย่างนะครับ ก็ผมบางกลางศีรษะเนี่ย หลายท่านคิดว่าเราจะจำเข้ามา แล้วเราสามารถปลูกผมเลย ต้องย้ำก่อนนะฮะ ผมต้องย้ำก่อนว่า ปลูกผมเนี่ยมันคือการย้ายเซลล์ผมด้านหลังที่มีอยู่อย่างจำกัด ด้วยเหตุผลที่ว่าผมด้านหลังเนี่ยจะไม่รับฮอร์โมนอยู่กับเราได้ตลอด ผมด้านบนสีม่วงเนี่ยมันจะรับฮอร์โมนจะร่วงตลอด ถ้าด้านหน้าเนี่ยปลูกจะความยากในการสำหรับผมนะฮะจากประสบการณ์ที่ผมทำมาเนี่ย ความยากด้านบนเนี่ยจะยากกว่า ด้วยเหตุผลที่ว่าด้านหลังมีจำกัด เราต้องใช้กราฟให้น้อยที่สุด และให้เกิดผลลัพธ์มากที่สุด อันนี้เป็นข้อที่จะย้ำเลยฮะ ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าผมสีม่วงเนี่ยเราไปใส่ตรงบริเวณที่มีสีม่วงอยู่เนี่ย ผลลัพธ์ต้องขึ้นอยู่กับสีม่วงและสีเขียว ด้วยเหตุผลที่ว่าผมด้านบนถ้ายังร่วงอยู่เนี่ย ผลลัพธ์จะดีไม่ได้ เพราะว่าถึงใส่เข้าไปเนี่ย แล้วเราไม่มีผมเดิมอยู่แล้วเนี่ย เราก็ต้องเติมเพิ่มอยู่ดี อันนี้ผมเลยต้องย้ำให้นะฮะ อย่างเคสนี้นะฮะ ถ้ามาดูในเคสนี้กันเนี่ย ผมบางบริเวณกลางศีรษะ อายุ 45 ปี คนไข้ไม่อยากทานยา แล้วผมทำอะไรไป ก่อนปลูกเนี่ย ผมให้คนไข้เลือกเลย ว่าจะ 1 มาถึงหมอท็อปต้องการเห็นผลทันที แล้วปลูกผมไปเลย ผมบอกว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ผมเสนอให้คนไข้บอกว่า จริงๆแล้วเราใช้การกระตุ้นก่อน แล้วเราไม่อยากทานยาเนี่ย ใช้การรักษาที่เรียกว่า autologous cell combination ซึ่งการรักษาแบบนี้ผมได้ไป present ในงานบรรยายนานาชาติ ในงาน MCAS MWC หลายๆงาน ถ้าตามไปดูคลิปได้นะครับ เป็นเรียกว่าผมได้ submit paper ไป เคสนี้เราใช้เทคนิคเรียกว่า FRM เป็นการปล่อยคลื่นความถี่เล็กๆ แล้วเป็นคลื่นวิทยุปล่อยลงไปทำให้เลือดมาเลี้ยงที่หนังศีรษะมากขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยเราทำร่วมกับตัวไขมันของคนไข้เรียกว่าตัว Nano Fat หรือตัว ARMI นะฮะ Autologous Lipocyte Micronized Injection ผมบอกว่ากระตุ้นดูก่อน 3 เดือนถ้าไม่เห็นผล ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย ผมทำต่อการปลูกผมให้ แล้วท่อนที่สำคัญคือเรา save ผมด้านหลังไว้ใช้ในอนาคตได้ นี่คือท่อนที่สำคัญที่สุด ผมก็ได้บอกว่าทำแบบนี้ก่อนได้นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยผมได้ผลลัพธ์มา เรียกว่าพอใจระดับหนึ่งบริเวณที่มีปัญหา นี่คือผลลัพธ์จากคนไข้จริงๆนะ แล้วก็ ผมต้องย้ำนะฮะ ย้ำเลยว่าไม่ใช่ทุกเคสที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้นะฮะ อันนี้คือคนไข้พอใจด้วย ผมขึ้นมา บางเคสอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย เราก็สามารถที่จะปลูก ผมเนี่ยใช้เป็นเขาเรียกว่าท่าสุดท้ายให้กับคนไข้ได้ เพราะฉะนั้น combination เทคนิคเนี่ยเป็นหนึ่งในหลาย เคสที่ผมใช้เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ผมใช้ด้วยเหตุผลที่ว่าผมถ้าเป็นด้านบนเนี่ยผมจะใช้ปลูกผมเป็น ท้ายๆเลยในกระบวนการรักษาเพราะนั้นเราปลูกได้แน่นอน แต่เรากระตุ้นก่อนเพื่อให้ผมที่มีอยู่เดิมเนี่ย สามารถอยู่กับเราได้นาน และ อยู่กับเราได้นานที่สุด ครับ ผมฝากไว้นะครับเป็นกรณีศึกษานะครับว่า การปลูกผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการรักษา มีเทคนิคที่เราใช้ combine ได้ และสุดท้ายถ้าไม่ได้จริงๆ เราค่อยใช้การปลูกผม ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะฮะ ผมได้รับการอินไว้ไปเป็น คนบรรยายเลคเชอร์ที่ประเทศตุรกีนะฮะ ผมมีหัวข้ออะไรที่ผมไปบรรยาย มีคลิปเก็บตกมา และท่อนที่สำคัญคือผมก็ไปเรียนรู้จาก ท่านอาจารย์ที่ตุรกีด้วย ตุรกีเป็นประเทศที่ปลูกผมเยอะมาก ได้เรียนรู้เทคนิคใหม่มา แล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าได้อะไรกลับมาจากงานตุรกี ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ